สวัสดีครับ ผมวันนี้เอารถ หายากนะครับรถหายากรถ จะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับตอนนี้ เอามา ขายนะครับวันนี้ แต่ไม่ได้ขายราคาถูกนะครับขายราคารถหายากนะครับ เป็น Phantom 200 ตัวนี้คุณ เดิมๆเลยครับยังสวยใสอยู่เลยหายากนะสภาพนี้ กุญแจบนนะเขาเรียกกุญแจบน เล่มชุดโอน ครบหมดเลยนะครับคันนี้ โช้คก็ยังใสๆอยู่นะครับดูดิเขารักษาดีเขาจอดไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ล้อแม็กก็ยังดีไม่ดุ้งนะครับ ยางหน้าก็ 60% นะครับผม รถจอดใช้น้อย โครงก็ยังดีเลยนะครับดูโครงรถ ปี 49 นะครับคันนี้ ปี 49 มีนามั้ง นี่มันปี 67 18 ปีแล้วเนี่ย เครื่องก็ยังสวยอยู่นะครับไม่ดูเครื่องไม่มีขี้เกลือไม่มี มีนิดหน่อยมีคราบนิดหน่อยนะฮะดูเครื่องเลยครับ สภาพนี้หายากเลยนะครับเป็นคาบู อันนี้ตัว200นะครับ แพนทอม200รถสมัยก่อน ขี่เท่มากเลยครับ ท่อก็ยังสวยอยู่นะครับผม พักเท้าขาเบรกก็ยังสวยอยู่นะครับรถจอดในบ้านนะสีก็ไม่ซีด อันนี้เขาเรียกลายไฟเล็กนะครับ แต่ตรงไอ้โลโก้ก็มีถลอกนิดนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับมีนิดหน่อยตามสภาพนะครับ10 กว่าปีแล้วครับ ฝาข้างนี่ยังใสอยู่เลยเนี่ย ฝาหนึ่งซื้อใหม่หลายหลายตังค์แล้วเป็นพันนะครับอันนี้โช้คเดิมนะครับโช้คเดิมติดรถท่อเดิมดูท่อเขายัง ไม่มีรอยขูดรอยล้มเลยนะครับยังสวยอยู่ ครับผม ดิสเบรกหลัง เบาะนี่รู้สึกน่าจะทำใหม่แล้วครับมันนานอย่างนี้มันไม่ อยู่ไม่ถึงแน่นอนนะทำใหม่สวยใสนะครับ เล่มมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะครับอันนี้ ไฟเลี้ยว มีเบาะพิงหลังให้นะครับทำขึ้นมา ไฟท้าย ป้ายกรุงเทพนะครับป้ายกรุงเทพ รถมือเดียวนะครับคันนี้ ป้ายกรุงเทพรถสวยใสใช้ในกรุงเทพไม่ช้ำรถไม่ช้ำ อันนี้เขาเรียกรถสวยใสเลยครับ รถเก่าเก็บ สภาพนี้หายากแล้วครับตอนนี้ ไฟเลี้ยวก็ยังสวยยางหลังนี่ดีเลยนะครับ 80% ได้เลยนะครับยางหลัง โซ่สเตอร์ก็ยังดีนะครับ 80% เลยนะครับโซ่สเตอร์ มีบังโซ่ให้เรียบร้อย พักเท้าก็ยังสวยอยู่ ฝา ข้างเนี่ย ทางนี้ก็ยังใสไม่มีรอยล้มเลยนะครับ ครับผม นี่เข้าไปให้ดูเครื่องนะครับ ก็ยังสวยใสเลย ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมไม่มี คราบน้ำมันอะไรเลยนะครับ คาบูก็ยังแห้งๆอยู่เลยครับ ถังฝั่งนี้ก็อ๋อมีรอยเนี่ยตรงนี้รอยเบียดมานิดหนึ่งเนี่ย ตัวฮอนคำว่า Phantom นี่หายไปเลยผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับขายตามนี้เลย ครับ โครงก็ยังสวยอยู่เครื่องก็สวย โช้คหน้า อันนี้เราตรวจเลขเครื่องเลขโครงให้หมดเรียบร้อยนะครับพร้อมโอนเลยครับประกันโอนได้แน่นอน 100% นะครับ มีปัญหาซื้อคืนเลยนะครับ บางโคลนหน้าก็ยังสวยใสอยู่นะครับสีดำไม่ซีดด้วย เกือบ20 ปีละรถ ยางหน้าได้ สายไมล์ครบ ไฟเลี้ยวก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวให้ดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้านี่กุญแจบนนะรุ่นนี้กุญแจบน ไฟหน้า ก็ยังสวยอยู่นะเนี่ยยังสวยอยู่อ่ะสตาร์ทเครื่องให้หน่อย เครื่องไฟหน้าก็ยังสวยใสโช้คหน้าก็สวยใส เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียง แน่นๆเลยนะครับเสียงแน่นๆเลยเดิมๆด้วยท่อไม่ได้ผ่านะครับ เอาเรารู้ระบบไฟได้ไหม ไฟหน้าได้ไฟ เลี้ยวได้นะครับ ครับผมตรวจเช็คให้หมดแล้วครับระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์ดีหมดเครื่องดีศูนย์ดีนะครับ ปล่อยมือได้นะครับปล่อยมือได้นะครับไม่มีชนมาไม่มีชนหนัก อะไรมาเลยนะครับคันนี้ไม่มีรอยชนด้วย ครับผม ไมล์ เลขไมล์16,613แต่ผมว่ามันไม่จริงหรอกครับเขาอาจจะเอา สายไมล์ขาดแล้วก็มาเปลี่ยนเพิ่งมาใส่บ้างเนี่ย แต่มันอาจจะหลายหมื่นแล้วแหละ แต่สภาพดีครับสภาพดีตามที่ ถ่ายให้ดูเลยนะครับแต่ไม่น่าจะใช่หมื่นกว่า รถมันถึงเกือบ20 ปีแล้ว ถังก็ไม่มีบุบอะไรนะครับไม่มีสนิมไม่มีลอกนะครับ ครับผม เล่มพร้อมโอนเลยนะครับใครสนใจอันนี้เปิดราคาที่ 36,500 บาท เป็นรถหายากนะเปิดราคานี้เน็ตเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาที่ 085-118-5995 นะครับ ครับผมนานๆจะเข้ามาคันหนึ่งนะครับรถอย่างนี้หาไม่มีถ้าใครมีก็เอามาขายได้นะสภาพนี้ผมก็รับซื้อนะครับ รับซื้อเลยรีบเลยรีบซื้อเลยภาษีเหรอภาษีธันวา65ภาษีธันวา65ครับผม ขอบคุณมากครับ